สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะเราจะมา เรียนในหัวข้อเทคนิคการขายนะคะ ก็จะเป็น กลยุทธ์หนึ่งนะคะที่จะทำให้การขายของเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะซึ่งเทคนิคการขายก็คือวิธีการขายที่พนักงานใช้ความสามารถของตัวเองนะคะหรือศิลปะศิลปะในการเจาะใจลูกค้านะคะเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ย ชื่นชอบในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะรวมทั้งชื่นชมในตัวพนักงานขายและก็มีความสำคัญ ต่อ ผู้ขายอย่างมากนะคะจึง จำเป็นที่จะต้องมาเรียนรู้เทคนิคการขาย นะคะทีนี้นะคะเทคนิคการขายที่คนส่วนใหญ่นะคะหรือว่าพนักงานขายส่วนใหญ่นิยมนำมาใช้นะคะก็จะมีความแตกต่างกันเช่นบางคนเลือกที่จะใช้วิธีการจำชื่อลูกค้าจำชื่อลูกค้าให้ได้เจอหน้าลูกค้าทักชื่อเลยลูกค้าก็จะเกิดความประทับใจนะคะหรือเลือกคำพูดที่สั้นกระทัดรัดนะคะให้สินค้าทดลองใช้ฟรีนะคะ ทำให้ความฝันของลูกค้ากลายเป็นจริงนะคะลูกค้าเนี่ยหมายความว่าลูกค้าเนี่ยเคยฝันว่าเราอยากได้นู่นได้นี่ได้นั่นนะคะอยากมีบ้านอยากมีรถอะไรเงี้ยพนักงานขายก็จะเป็นคนหนึ่งนะคะที่จะทำให้สามารถสร้างความฝันของลูกค้าเนี่ยให้กลายเป็นความจริงได้นะคะ บางคนใช้ความกลัวนะคะใช้ความกลัวเป็นสิ่งจูงใจเช่น เอ่อถ้าคุณเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยนะคะคุณจะต้องไปอยู่โรงพยาบาลที่ เอ่อ คุณภาพไม่ดีนะคะหรือว่าโรงพยาบาลที่ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเทคนิคของพนักงานขายเกี่ยวกับการขายประกันนะคะหรืออาจจะหลีกเลี่ยง คำพูดนะคะที่ทำให้เกิดภาพลบนะคะนี่ก็จะเป็นเทคนิควิธีการนะคะที่พนักงานขายทั่วไปนะคะที่เอามาใช้ในการขายเป็นสิ่งเล็กๆนะคะที่ยกตัวอย่างให้ดูนะคะทีนี้ ขั้นตอนของการใช้เทคนิคการขายเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายขั้นตอน โดยขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่เราจะไปพบลูกค้าเนี่ยเราจะต้องแสวงหารายชื่อลูกค้าที่เรา ต้องการจะไปพบก่อนนะคะว่าเราจะไปหาใครเราจะไปขายให้ใครนะคะโดยวิธีนี้เนี่ยนะคะก็จะมีเอ่อ เอ่อการความพยายามนะคะในการหารายชื่อลูกค้าในอนาคตมาให้ได้นะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้วิธีการหลายวิธีการเช่นวิธีแรกก็คือการใช้แบบโซ่ไม่มีปลายนะคะใช้คำว่าโซ่ไม่มีปลายก็จะฟังยากนิดหนึ่งแต่ถ้าใช้คำว่าปากต่อปากบอกต่อกันนะคะก็จะทำให้เราสามารถ หาลูกค้าผู้มุ่งหวังได้โทษทีหาผู้มุ่งหวังนะคะเพื่อจะให้เป็นลูกค้าเราในอนาคต นะคะได้แบบไม่สิ้นสุดนะคะหรือใช้ ศูนย์ นะคะใช้ศูนย์อิทธิพลนะคะหรือว่าอ้างอิงบุคคลนะคะที่เป็นบุคคลที่ทุกคนนับหน้าถือตาเชื่อถือนะคะเช่นหัวหน้าหมู่บ้านนะคะหรือว่าครูอาจารย์พวกนี้นะคะก็จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าผู้มุ่งหวังได้ว่าพนักงานขายคนนี้เนี่ยนะคะได้ คำได้ได้ให้ได้ถูกแนะนำให้มาพบนะคะถูกแนะนำให้คนที่ลูกค้าหรือว่าผู้มุ่งหวัง เชื่อถือเนี่ยเป็นคนแนะนำให้มาพบนะคะหรือว่าใช้วิธีการจัดแสดงสินค้าก็ได้นะคะ หรือใช้วิธีการสังเกตส่วนตัวก็ได้นะคะ สังเกตตัวส่วนตัวเนี่ยก็เป็นการสังเกตพฤติกรรมนะคะพฤติกรรมของผู้มุ่งหวังของเราหรือใช้จัดแสดงสินค้าเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีการให้กรอกชื่อนามสกุลทิ้งไว้เบอร์โทรศัพท์นะคะเพื่อที่จะ ได้ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมในอนาคตนะคะ ต่อมานะคะขั้นที่สองก็คือจะต้องเตรียมตัวก่อนเข้าพบนะคะเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะก็คือเตรียมความพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตใจบุคลิกภาพการแต่งกายอุปวัสดุอุปกรณ์นะคะก่อนที่จะไปเข้าพบลูกค้าเพื่อให้การนำเสนอนะคะสินค้าของเราเนี่ยราบรื่นนะคะแล้วก็ไม่ติดขัดนะคะขั้นที่สามก็คือการเข้าพบนั่นเองนะคะเราจะไปเข้าพบลูกค้าแล้วนะคะเทคนิควิธีการนะคะที่จะไปใช้ในการเข้าพบก็คือการเข้าพบด้วยการแนะนำตนเองนะคะเข้าไปถึงก็คือแนะนำเลยดิฉันคือชื่ออะไรมาจากบริษัทอะไรจะมานำเสนอขายสินค้าอะไรนะคะหรือการใช้เข้าพบโดยการอ้างบุคคลอื่นนะคะว่าคุณนู่นนี่นั่นนะคะแนะนำให้มาเข้าพบเนื่องจากว่าทราบปัญหาว่าคุณมีปัญหาเหล่านี้สินค้าของเราก็จะสามารถมาแก้ปัญหาให้คุณได้โดยประมาณนี้นะคะ อันที่สามก็คือเข้าพบโดยการยกย่องนะคะแต่จะต้องเป็นการยกย่องอย่างจริงใจอย่าให้เห็นถึง อย่าเป็นการเข้าพบโดยเอ่อยกย่องแบบเกินจริงอะไรพวกนี้ทำให้ลูกค้ามีความรู้สึก นะคะ ลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังเนี่ยรู้สึกไม่ดีกับการเข้าพบครั้งนั้นนะคะเข้าพบโดยการใช้ตัวสินค้านำเสนอนั่นหมายความว่าไปเข้าพบพร้อมนำตัวสินค้าไปไปให้ดูด้วยเลยไปสาธิตด้วยเลยนะคะอันนี้ก็จะ ผลิตภัณฑ์หลายๆผลิตภัณฑ์เลือกใช้วิธีนี้เพราะว่ามันจะสร้างสร้างความสนใจให้กับ ผู้มุ่งหวังนะคะของเราที่เราจะไปเข้าพบนะคะอันที่สามอันที่เทคนิคต่อมาก็คือการเข้าพบโดยให้ของตอบแทนนะคะให้ของรางวัลตอบแทนเช่นเหมือนเวลาเราไปซื้อของอะตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยพอซื้อเสร็จเราถือใบเสร็จออกมาก็จะมีแบบว่าเอออะไรใบเสร็จมาแลก ของที่ระลึกได้นะครับใช่ไหมเคยเห็นนะเอาใบเสร็จมาแลกนู่นนี่นั่นแล้วก็พอเราสนใจเดินไปเนี่ยเขาก็จะเอาใบเสร็จแล้วแล้วยังไม่ให้ของที่ระลึกจะนำเสนอขายสินค้าก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะมีดินสอปากกาอะไรให้เรามาเป็นของที่ระลึกนะคะหรือ แนะนำโดยการ เอ่อ แนะนำตัวนะคะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวขอนำเสนอขายสินค้านะหลังจากนำเสนอขายสินค้าเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมอบให้อะไรอย่างเงี้ยขอเวลาสักครู่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นการเข้าพบโดยการเอ่อให้ของตอบแทนนะคะ ขั้นต่อมานะคะ เมื่อเราเข้าพบลูกค้าแล้วนะคะ เราก็จะในขั้นของการเสนอขายนะคะ การเสนอขายนะคะ หรือว่า Presentation เนี่ยนะคะ ก็เป็นการนำเสนอสินค้าหรือบริการของเรานะคะ โดยเน้นให้เห็นว่าสินค้าหรือบริการของเรานั้นอ่ะมีองค์ประกอบและวิธีการใช้ การเก็บรักษาตลอดจนคุณประโยชน์ของสินค้ามีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งก็จะใช้หลักสำคัญ สี่ ประการก็คือ สี่ ซี นะคะ C ตัวที่หนึ่งนะคะก็คือ conviction ก็คือการนำเสนอเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะคะ เช่น การให้การรับประกันคุณภาพสินค้านะคะ หรือว่าการนำลูกค้าเยี่ยมชมโรงงาน อย่าลืมนะคะว่าลูกค้าของเราเนี่ยไม่ได้มีลูกค้าขายสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างเดียว ลูกค้าของเรามีลูกค้ามีหลายประเภท พนักงานขายก็มีหลายประเภทเช่นกัน ดังนั้นพนักงานขายประเภทที่ขายสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยก็อาจจะใช้การพาเข้าชมโรงงานนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจนะคะ เชื่อมั่นในสินค้าของเรา C ตัวที่หนึ่ง conviction นะคะ C ตัวที่สองนะคะก็คือ clarity นะคะ clarity ก็คือการนำเสนอขายเนี่ยจะต้องมีความชัดเจนแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะ ดังนั้นพนักงานขายเนี่ยอาจจะเลือกใช้วิธีการสาธิตนะคะ หรือว่าให้ทดสอบนะคะ ทดลองใช้สินค้าของเรานะคะ อันที่สามนะคะ completeness นะคะ การนำเสนอขายนะคะ จะต้องเกิดความสมบูรณ์นะคะ จากการให้ข้อมูลรายละเอียดนะคะ รวมทั้งพนักงานขายเนี่ยอาจจะใช้วิธีการขายที่การพูดขายที่มาตรฐานแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะ และสุดท้ายตัว C ตัวที่ห้าก็คือ competition ก็คือการนำเสนอเพื่อขจัดคู่แข่งขันโดยนำเสนอจุดเด่นของสินค้าของเราที่เหนือกว่าคู่แข่งขันให้ลูกค้าได้ทราบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นของการนำเสนอขายก็จะใช้หลักสำคัญสาม สี่ประการก็คือ สี่ สี่ นะคะ ขั้นต่อมานะคะ เข้าพบลูกค้าไปแล้วนะคะนำเสนอขายแล้ว ทีนี้ก็มาหลังจากนำเสนอขายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ แน่นอนอยู่แล้วลูกค้าก็จะต้องมีคำถามมีข้อโต้แย้งทั้งหลายทั้งมวลตามความรู้หรือว่าข้อมูลที่ลูกค้ามีมานะคะ โดยพนักงานขายนะคะ ก็จะต้องเลือกใช้กลยุทธ์ในการตอบโต้ลูกค้าเนี่ยต้องใจเย็นนะคะ แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาหรือตอบคำถามลูกค้าได้อย่างชัดเจนตรงประเด็นนะคะ ทีนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยในคำถามของลูกค้าแน่นอนอยู่แล้วสินค้าของเราอาจจะมีข้อบกพร่องนะคะ จุดอ่อน จุดเด่น จุดด้อยนะคะ พนักงานขายก็อาจจะเลือกใช้วิธีการยอมรับข้อบกพร่องนั้นก็ได้นะคะ แต่ก็จะต้องหาวิธีการที่จะมาทำทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่น แล้วก็ตัดสินใจซื้อสินค้าของเรานะคะ โดยเทคนิคที่ใช้ในการอตอบข้อโต้แย้งนะคะของลูกค้าเนี่ยก็จะมีอยู่ได้หลายวิธี เช่น วิธีการตอบปฏิเสธโดยตรงนะคะ การปฏิเสธโดยตรงเนี่ยก็อาจจะทำให้ลูกค้ามีความรู้สึกเออหรือว่าทัศนคติที่ไม่ดีนะคะ แต่ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายและดีที่สุด เออไปโทษทีเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ วิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือปฏิเสธทางอ้อมนะคะ ยอมรับก่อนหาสาเหตุอื่นมาตอบนะคะ แทนกบกลบข้อบกพร่องนั้น หรือว่าข้อโต้แย้งนั้นนะคะ วิธีที่สามก็คือ ตอบโต้โดยใช้คำถามนะคะ เพราะคำถามที่พนักงานขายตอบกลับเนี่ยจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยคิดแล้วก็ไต่ตองแล้วก็หาคำตอบได้ด้วยตนเอง บางครั้งสิ่งที่เขาถามเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ความจริงหรอกแต่พอมีคำถามย้อนกลับไปเขาก็ได้นึกเออแล้วก็ไต่ตองแล้วก็เออ ได้คำตอบของตัวเองนะคะ และแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีอธิบายย้อนกลับนะคะ ก็เป็นการนำปัญหานั้นอะ มาเป็นจุดขายนะคะ แล้วตั้งคำถามหรืออธิบายเหตุผลย้อนกลับไปยังลูกค้าทันทีนะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีการหรือว่าเทคนิคการตอบข้อโต้แย้งของลูกค้า นะคะ ขั้นต่อมานะคะ ขั้นต่อมาก็คือ การปิดการขายนั่นเองนะคะ ลูกค้ารู้เรื่องทุกอย่างแล้วเราก็มาเรื่องถึงขั้นตอนการปิดการขายนะคะ ซึ่งการปิดการขายก็คือทำให้ลูกค้าเกิดการตัดสินใจซื้อสินค้าของเรานั่นเอง เทคนิควิธีการปิดการขายก็มีหลายวิธีนะคะ ก็คือใช้ ของแถมนะคะ ถ้าซื้อตอนนี้แถมนู่นนี่นั่นนะคะ หรือ เสนอขายเสนอทางเลือกในการตัดสินใจนะคะ ที่ให้เห็นความแตกต่างนะคะ ใช้ให้โอกาสสุดท้ายแล้วนะ หลังจากหลาย ๆ ครั้งที่เราดูทางทีวีใช่ไหมเนี่ยภายในหนึ่งนาทีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้โอกาสสุดท้ายนะคะ หรือใช้จุดเล็ก ๆ นะคะ โดยการให้เลือกสีเลือกกลิ่นเลือกแบบนะคะ ถ้าลูกค้าเลือกเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าลูกค้าตัดสินใจซื้อแหละนะคะ แล้วก็ อีกวิธีหนึ่งก็คือการตั้งสมมติฐานนะคะ เป็นการทึกทักเอาว่าลูกค้าตัดสินใจเอาแล้วว่าเอ่อเช่นเอ่อ ใช้ ขนส่งด้วยวิธีไหน ถามลูกค้าไปเลย ถ้าลูกค้าบอกว่าจะนั่นนั่นหมายความว่าเรารวบรัดเขาไปแล้วว่าฉันลูกค้าน่ะ ซื้อละนะคะ แล้วเราก็จะหาวิธีการขนส่งให้เขาที่เหมาะสมนะคะอันนี้ก็ยกเป็นยกตัวอย่างนะคะ เทคนิค นะคะ เทคนิคการปิดการขายนะคะอ่าพอปิดการขายแล้วนะคะ สุดท้ายเราก็ต้องติดตามผลหลังการขายใช่ไหมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริการหลังการขายนะคะ หรือว่า กิจกรรมอื่นๆหลังการขายนะคะ ซึ่งการติดตามผลหลังการขายเนี่ยมันก็คือการตรวจสอบว่าสินค้าที่ขายไปแล้วน่ะมีความลูกค้าเนี่ยมีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนาสินค้านะคะ หรือวิธีการขายของเรานะคะ ซึ่งในการบริการหลังการขายหรือว่าติดตามผลหลังการขายเนี่ยนะคะ เราอาจจะใช้วิธีการ เอาเอาวิธีการ แรกก็คือโทรไปโทรไปสอบถามใช้โทรศัพท์นะคะ โทรไปสอบถามนะคะ หรือว่าใช้วิธีการเยี่ยมเยียนด้วยตนเอง ไปเยี่ยมเองนะคะ ที่ที่บ้านเลยนะคะ ที่โรงงานที่บริษัทเลยนะคะ หรือว่า ไม่ได้ไปนะคะ แต่ในโอกาสสำคัญเช่นวันเกิดเราก็ส่งการ์ดอวยพรไป ก็ทุกวันนี้ก็มีหลายกิจการที่เลือกใช้วิธีนี้นะคะ เชิญร่วมกิจกรรมสำคัญนะคะ บริการตรวจสอบสภาพเป็นระยะนะคะอันนี้ก็จะเห็นจากพวกรถยนต์นะคะ ที่จะ มีระยะตรวจสอบนะคะ หรือว่า ใช้วิธีการอื่นๆที่เปลี่ยนแปลงไปโดยใช้เทคโนโลยีก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคการขายที่จะเอาชนะใจลูกค้าให้ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ให้ได้ยอดขาย นะคะขึ้นมานะคะ โดยพนักงานขายทุกคนเนี่ยก็จะมีเทคนิควิธีการที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับความพร้อมนะคะ ขึ้นอยู่กับความรู้ ขึ้นอยู่กับ ศักยภาพในการ พัฒนาวิธีการนะคะ รวมทั้ง ขึ้นอยู่กับ โอกาสและความเหมาะสมนะคะ ที่จะเลือกใช้เทคนิคการขายหรือวิธีการขายที่เอาชนะใจลูกค้าได้นะคะ ก็ในเรื่องของเทคนิคการขายก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่พนักงานขายจำเป็นจะต้องรู้ค่ะ